ใครที่ยังไม่มีเวลาดูไม่เป็นไรนะแชร์เก็บไว้ก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยมาย้อนดูแล้วกัน โอเคหน้าจอขึ้นเรียบร้อยเนาะ อ่ะ เมื่อหน้าจอขึ้นเรียบร้อยแล้วเรามาลุยกันไปเลยเทคนิคนี้ชื่อว่าเทคนิคการตบยุงเป็นข้อสอบของเตรียมอุดมปี 64 แล้วกัน พี่ขอเปิดไอ้ตัวนี้ค้างไว้ เป็นเรื่องของตรีโกณครับเป็นเรื่องของตรีโกณก็ไม่มีอะไรมากเนาะจริงๆถ้าเป็นข้อสอบของม.ต้นเนี่ยครับเขาจะให้สูตรมาพวกนี้ไอ้สูตรพวกนี้เขาจะให้มา ถูกปะแต่ถ้าเป็นน้องที่เรียนม.ปลายเนี่ยน้องต้องรู้สูตรพวกนี้อยู่แล้วโอเคไหม ไม่ว่าจะเป็นสอบเข้าเตรียมทหารเนี่ยใช้หลักสูตรม.ปลายเนาะควรจะรู้สูตรพวกนี้แล้วเพราะว่าตรีโกณเนี่ยมันจะมีเรียนตั้งแต่อีกทีนึงก็คือม.3 แล้วไปอีกทีนึงก็คือม.5 เลยเนาะโอเคไหมบางโรงเรียนก็เรียนม.4 ก็แล้วแต่หลักสูตรตามโรงเรียนไปแล้วกันแต่ว่าถ้าน้องที่เรียนม.ต้นเนี่ยสูตรพวกเนี้ยเขาจำเป็นที่จะต้องให้มาแต่ถ้าไม่ให้มาเนี่ยเราจะทำยังไงอ่ะน้องๆที่เรียนม.ปลายเราจะใช้เทคนิคนี้ครับเรียกว่าทริคในการตบยุงทริคตบยุงนะตบยุงคืออะไรทริคตบยุง มาดูกัน ทริคนี้จะใช้ของสูตรของมุม2เท่าครับพี่เบิร์ดให้เป็นมุม 2a มุม2เท่าคือมุม 2a แบบนี้ เริ่มจาก cos 2a cos 2a ตรงเนี้ยเบื้องต้นมันมาจากสูตรตรงนี้ cos กำลัง 2a ลบด้วย sin กำลัง 2a โอเคไหมแล้วเราตบไอ้ตัวนี้ครับดูนะไอ้ตัวที่พี่จะตบคือตัว sin กำลัง2นี้พี่ใช้มือขวาตบพัวแล้ว2มันก็กระเด้งมาอยู่ตรงนี้ครับ นี่มันก็จะเป็น2 sin กำลังโทษทีตบมาปุ๊บ2มันกระเด้งมาอยู่ตรงนี้มันก็จะเป็น2 cos กำลัง 2a แล้วเมื่อกี้พี่ตบตรงนี้ใช่ไหมไอตัวโดนตบเนี่ยมันจะเหลือแค่1แทน เนี่ยมันก็ไปได้สูตรตรงนี้ที่เขาให้มาเห็นปะ2 cos กำลัง 2a ลบ1ได้สูตรตรงนี้โอเคไหมโอเคไหมต่อไปครับพี่จะใช้สูตรที่2ก็คือตบมาฝั่งนี้ พี่จะตบ cos กำลัง2พี่เอามือซ้ายที่ตบพัว2กระเด้งมาอยู่ตรงนี้ครับตัวโดนตบเลยเหลือ1ก็จะเป็น1ลบ2 sin กำลัง 2a โอเคปะก็จะได้2สูตรนี้ก็คือ เทคนิคในการตบยุง ถ้าเรียนม.ปลายแล้วสูตรเขาไม่ให้มาเนี่ยวิธีการจำง่ายๆคือจำตรงนี้ครับแล้วน้องก็จะได้จำสูตรตรงนี้ได้นั่นเอง โอเคป่ะโอเคป่ะ ทีนี้เราก็จะมาทำข้อนี้กัน อ่านโจทย์ครับโจทย์บอกว่า cos 2a เนี่ยเขาให้ตัวนี้มาแต่เราบอกว่าเราไม่สนใจแล้วเราจะหาแค่ตรงนี้ถ้าคนทำเป็นเนี่ยบอกเลยว่าแป๊บเดียวก็ออกแล้วพิจารณาครับพี่เบิร์ตจะเอาตรงนี้เข้ามาโยงนิดเดียวดูนะ2 cos 12ลบด้วย sec 12ลองคิดตัวเดียวก่อนถ้าคิดตัวเดียวได้ทุกตัวก็คือจบน้องดูนะ2ก็คือ2ครับ cos 12องศา sec มันก็คือส่วนกลับของ cos ถูกปะพี่เบิร์ดก็จะได้เป็นลบตัวนี้เป็นลบถูกปะ1ส่วน cos 12องศาแบบนี้ โอเคไหม cos ตัวนี้ครับมันก็คูณ cos ขึ้นไป cos คูณ cos ก็เป็น cos กำลัง2ถูกป่ะมันก็จะได้2 cos กำลัง2 12องศาแล้วก็ลบ1แล้วก็หารด้วย cos 12องศา จริงๆเนี่ยไม่ค่อยอยากให้เขียนแบบนี้เท่าไหร่ เพราะว่ามันช้าถ้าเป็นพี่ทำเนี่ยพี่จะทำแค่นี้2 cos ลบ1ส่วน cos เห็นป่ะมันจะคล้ายๆเป็นการแก้ของพหุนามเนาะแล้วตัวนี้มันก็จะเป็น2 cos กำลัง2ลบ1ส่วน cos มันก็คือตัวเดียวกันอะ แต่ว่ามันเขียนน้อยกว่ากันเยอะเลยโอเคไหมแต่ถ้าแสดงวิธีทำส่งครูที่โรงเรียนก็ต้องทำแบบนี้ โอเค อ่ะไอ้2 cos กำลัง2ลบ1คืออะไรนี่ไงปึ๊บอุ้ย ผิด มันคือตัวนี้เห็นปะ2 cos กำลัง 2a ลบ1แสดงว่าตรงนี้กลายเป็น cos 2a นั่นเองเมื่อเป็น cos 2a ปุ๊บตัวนี้จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ cos 2a ก็คือ2ไปคูณกับ12ถูกปะหารด้วย cos 12แสดงว่าตัวนี้มันก็คือ cos อะไรครับ cos 24องศาหารด้วย cos 12องศานั่นเอง โอเคไหมเคลียร์ป่ะเคลียร์ป่ะอ่ะ ไอฝั่งซ้ายตัวนี้พี่ลบนะพี่ลบนะก็ใครที่ไอ้นี่ก็แคปหน้าจอไว้ก็ได้สูตรตบยุงแล้วก็เอาไปใช้ได้เลยนะ อ่ะ ปึ๊บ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 ลบแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำตรงนี้กัน เพราะฉะนั้นไอตัวแรกเนี่ยครับมันก็คืออะไร มันก็คือ cos 2ไปคูณกับ12ก็กลายเป็น cos 24ถูกปะ ก็เป็น cos 24หารด้วย cos 12องศา คูณเห็นปะจากไอตัวยากๆเหลือแค่นี้ เห็นไหมและไอ้ก้อนนี้ครับก็คือ cos แล้ว2เท่าของ24ก็กลายเป็น cos 48หารด้วย cos ของตัวมันเอง ก็คือ cos 24เห็นปะ ไม่งงเนาะไอ้ตรงนี้คือ cos 2เท่าก็คือ cos 24หารตัวมันเองคือ cos 12ตัวนี้คือ cos 2เท่าก็คือ cos 48หาร cos 24ตัวนี้ก็คือ cos 2เท่าของตัวมันครับก็คือ cos เท่าไหร่48คูณ2ก็จะเป็น96ถูกปะ หารด้วยตัวมันเองก็คือ cos 48โอเคไหมต่อไปคูณก็คือคูณครับ96คูณ2ครับก็จะได้เป็น cos เท่าไหร่เนี่ย คูณ2ก็เป็น12ทด1 18 19เป็น cos 192หารด้วย cos ตัวมันเองคือ cos 96 แล้วความสวยงามของมันคือแบบนี้ครับน้องดูสิ cos 24เจ้าวะเจ้าโชะเลยเห็นไหม48เจ้าไหมเจ้า96เจ้าแสดงว่าเหลืออะไรครับเหลือแค่ cos 192กับ cos 12เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ cos 192กับ cos 12องศา โอเค และทีนี้พี่ให้ trick อีกตรงนี้ไปครับก็คือ trick อีกอันหนึ่งคือตั้งเปลี่ยนนอนไม่เปลี่ยน trick แน่ยังลบใหญ่ไปหน่อย trick ตั้งเปลี่ยนนอนไม่เปลี่ยนตั้งเปลี่ยนนอนไม่เปลี่ยนคืออะไรดูนะพี่เอาแกนมาเขียนให้ดูนิดนึงตั้งเปลี่ยนนอนไม่เปลี่ยน แกนนอนเนี่ยคือ0ตัวนี้คือ90 180 270 360ตั้งเปลี่ยนหมายความว่าถ้าน้องเอาแกนตั้งคือ90กับ270ไปบวกไปลบเพื่อให้มันได้ตรงเนี้ยจะต้องเปลี่ยนคือเปลี่ยนเป็น co-function ไปจดเอานะแต่ถ้าแกนนอนเนี่ยก็คือไม่ต้องเปลี่ยนนั่นเองโอเคไม่ต้องเปลี่ยนนั่นเองก็คือเหมือนเดิมทีนี้สิ่งที่เราต้องเช็คครับก็คือเช็ค quadrant เข้าไป quadrant ตัวนี้คือ all sin tan cos ทำไมถึงต้องเช็ค quadrant เพราะดูตรงนี้ครับ cos 192เนี่ยมันเกิดจากอะไรให้เอานอนเพราะว่านอนมันจะไม่ต้องเปลี่ยนเป็น co-function พี่ก็จะได้เป็น180ถูกป่ะบวกอะไรได้192ก็บวกไปอีก12องศา ถูกป่ะ หารด้วย cos 12องศาครับ180เนี่ยอยู่ตรงนี้บวกก็บวกเพิ่มมาแสดงว่าตก quadrant ที่3ตก quadrant ที่3เนี่ย cos ไปบวกเป็นลบ cos เป็นลบเพราะว่าเราท่องว่า all sin tan cos tan เป็นบวกนอกนั้นเป็นลบเมื่อ cos เป็นลบเราก็จะได้ ลบ cos ของไอ้ก้อนข้างหลังก้อนข้างหลังก็คือ12ถูกปะ12หารด้วย cos 12ไอ้12ก็12ปุ๊บเจ้าไหมเจ้าโชว์เลยแสดงว่าได้ลบ1นั่นเองเห็นปะ ไอ้โจทย์ที่ยาวๆเนี่ยน้องดูดิ โจทย์ยังยาวถูกปะเขาสอบเตรียมอุดมปี64แต่ว่าทำเนี่ยทำแค่นี้นิดเดียวถ้าเราแม่นตัวนี้ก็ทำแค่โทษทีตัวนี้ทำแค่ตรงนี้เนาะ เป็นพี่พี่จะไม่เขียนเต็มๆแบบนี้มันจะช้าเสียเวลาเขียนแค่นี้พอ โอเคไหมโอเคไหม ถ้าน้องๆที่เรียนหรือเตรียมตัวสอบเนี่ยฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงแล้วกัน ใครที่เตรียมตัวสอบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรียนพิเศษเพิ่มเกรดม.1 ม.6 เข้าม.4 มหาลัยเตรียมทหารเตรียมอุดมมหิดลลุยไปด้วยกันใครอยากจะติวเข้มก็สแกน QR code แล้วก็มาพูดคุยรายละเอียดได้นะฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะใครมีเพื่อนที่เตรียมตัวสอบก็ฝากประชาสัมพันธ์นาย10นายร้อยตำรวจกพกทมท้องถิ่นมีคอร์สออนไลน์มากมายอยู่แล้วเนาะโอเคก็ประมาณนี้นะประมาณนี้เก็บข้อสอบมาฝากเดี๋ยวจะลองดูนิดนึงว่ามี ตัว ข้อความไหมถ้าไม่มีข้อความแล้วเดี๋ยวก็ จะไปแล้วนะลองดูซิ น้องบอกว่ามีคอร์สเตรียมทหารไหมมีครับมีคอร์สเตรียมทหารครับ คอร์สเตรียมทหารก็เป็นคอร์สนี้ เดี๋ยวนะ นี่เป็นคอร์สนี้ครับเทพคณิตพิชิตเตรียมทหาร4เหล่าทัพน้องนนทพัฒน์เนาะนนทพัฒน์ก็ลอง inbox ในสแกน QR code ตัวนี้มานะสแกน QR code ตัวนี้มาแล้วก็ บอกพิมพ์เข้าไปบอกว่าสนใจคอร์สเตรียมทหารเดี๋ยวพี่จะส่งรายละเอียดเข้าไปให้ แล้วก็ลบไหมครับไม่รู้ พี่อ่ะไม่ลบแต่ว่าระบบเนี่ยไม่รู้มันจะ save หรือเปล่าแค่นั้นเองน้องบูนเนาะบูนลิศเนาะ พี่อ่ะไม่ลบเพราะว่า คือไอการไลฟ์แล้วลบเนี่ยก็เคยเห็นหลายเพจก็ทำเนาะไลฟ์จบลบเลยแล้วมึงจะไลฟ์เพื่อ <laughs> ก็ไม่ได้ว่าหรอกนะเพราะว่าแต่ละคนก็มีแนวทางแตกต่างกันแต่ว่าถ้าเป็นเพจพี่เนี่ย วิดีโอที่ลงไปแล้วเนี่ยไม่ลบนอกจากว่าระบบมันไม่อยู่แค่นั้นเองโอเคไหมแต่โดยส่วนตัวเนี่ยไม่ลบแต่ว่าเดี๋ยวพอกดสิ้นสุดการ ไลฟ์เนี่ยไม่รู้ว่าไอตัวโปรแกรมที่ไลฟ์เนี่ยมันจะบันทึกหรือเปล่าแค่นั้นเองโอเคเนาะถ้ามันบันทึกก็จะอยู่ใน Facebook แล้วเดี๋ยวจะเอาคลิปไปลงใน YouTube ให้ทุกอย่างในกระบวนการของช่องพี่เนี่ยจะไปรวมกันอยู่ที่ YouTube เนาะ YouTube จะเป็นคลังรวมข้อสอบมหาศาลก็เข้าไปดูได้เนาะใครที่สนใจอยากจะติวตรงไหนก็สแกน QR code เข้ามาพูดคุยกันแล้วกันเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่เตรียมตัวสอบทุกคนแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ให้กับพี่ด้วยเนาะเป็นการสนับสนุนช่องทางนี้ได้เลยโอเคใครที่อยากได้ตรงไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ก็ได้หรือว่าคอมเมนต์เข้าไปที่ QR code พี่ได้หรือใต้คลิปวิดีโอไหนๆก็ได้นะถ้าพี่มีเวลาจะเข้าไปตอบให้ครับผมโอเคคลิปนี้ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็มาแบ่งปันกันประมาณนี้ครับบ๊ายบายน้องๆทุกคนครับมาเร็วไปไวขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันครับสนุกไปกับการเรียนรู้ขอให้เราเก่งขึ้นในทุกๆวันแล้วก็คนเดียวที่น้องจะต้องแข่งด้วยก็คือตัวของเราเองนั่นเองเป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับคลิปนี้มาแบ่งปันกันประมาณนี้ครับบ๊ายบาย